บรรยายโดย พระอาจารย์แม่อมิตา อริยญาณธัมโม
คำถามว่าการปฏิบัติสมาธิ จะรู้ได้อย่างไร ว่าสำเร็จขั้นไหนแล้ว อันนี้ก็คำตอบมันไม่มีมากหรอกแต่ถ้าอธิบายมันก็เยอะ เพราะ คำตอบในการปฏิบัติธรรมนี่ มันต้องละเอียดสักหน่อยหนึ่งจริงๆแล้วถ้าไม่ละเอียด มันเป็นเหมือนกับ เราตอบถ้าเราตอบผิดผิดถูกถูกนี่เราจะบาป มันมีคำที่เป็นสาปแช่งในตัวเรียกว่ามันบาป เพราะฉะนั้นคำตอบคำนี้จริงๆตามคำตอบมันไม่ได้ยากไง คำตอบก็คือเราต้อง รู้ว่าเรา ถ้าเราเป็นคนใจร้อนเราก็ใจเย็นขึ้น ถ้าเราเป็นคนโกรธจัดเห็นอะไรก็ ปากสั่นตาสั่น แล้วก็หน้าแดงกล่ำโกรธจัดเนี่ย ก็แสดงว่าเรานี่ปฏิบัติธรรมไม่ขึ้นหรือไม่ได้แต่ถ้าเรานิ่งขึ้น เราใจเย็นขึ้น เราไม่ค่อยโกรธง่ายผิดปกติจาก ที่เราไม่เคยปฏิบัติธรรมนี่ก็เอามาวัดตัวเองได้ว่าตัวเองเป็นคนใจโมโหร้าย หรือหุนหันพลันแล่นหรือถือได้มีดได้พร้าก็วิ่งใส่เลยทำนองนั้นนะ หรือว่าอยากจะไปไหนทำอะไรยังไงใครไม่พอใจไม่พอใจใครก็ฟุดฟัดฟุดฟัดเลยอย่างเงี้ย เราก็วัดตัวเองได้เลยว่าเรา เป็นคนดีขึ้นเก่งขึ้นสามารถขึ้น นี่ข้อวัดตามตัวเราที่เป็นปัจจตังนะ แต่ถ้าข้อวัดตามวิชาพระพุทธองค์ให้มา ในพระไตรปิฎกเขามีข้อเอามาวัดอยู่ ข้อวัดก็คือหนึ่ง เราถือศีลไม่ค่อยผิดศีลไม่ฆ่าสัตว์ไม่ ด่าไม่ว่าไม่ทอไม่ ก้าวร้าวไม่เถียงไม่มีคำประเจิดประเจ้อ คำ เถียงไม่ตกฟากหรือคำพูดที่เคยพูดจาไพเราะเพราะพิงไม่มี เราก็พูด ดีพูดในส่วนที่ไม่เพ้อเจ้อไม่หยาบโลนอะไรพวกนี้ก็แสดงว่าเราดีขึ้นหลายขั้นตอนจากร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนี่เราก็ได้ประมาณถ้าถือศีลบริสุทธิ์ที่เราไม่ ผิดศีลไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ก้าวร้าวไม่ เป็นคนหยาบโลนไม่เป็นคนเอาแต่ใจไม่เป็นคนถือทิฏฐิมานะเอาแต่จะตามสะดวกตัวเองเอาแต่จะไป ฆ่าไปตีไปด่าไปว่าไปอิจฉาปองร้ายไป ไปอาฆาตพยาบาทจองเวรไม่คุยด้วยเงียบนิ่งหรือ ด่าบ่นทั้งวันเงี้ย มามาวัดตนขึ้น แต่ถ้าความจริงก็คือหนึ่ง เรามีข้อศีล ที่เราถือได้หรือถือไม่ได้ สอง เราบ่นมากเราเป็นคนถือดีอวดดีเกินแล้วก็ ไม่ให้ใครเกินหน้าสามก็คือเราเอาศีลสมาธิปัญญา มาวัดว่า สังโยชน์สิบก็มีสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามราคะปฏิฆะรูปราคะมานะอุทธัจจวิชาพวกนี้เป็นสังโยชน์สิบที่วัด สามข้อแรกคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส คือวัดจิตใจเราว่าเรา ถือศีลเข้าไปถึงจิตพระโสดาได้สามข้อละได้ ห้าข้อ ต่อมาก็ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามราคะปฏิฆะมาถึงข้อนี้เราก็ได้เป็นจิตของพระอนาคาเช่นว่าเรา จิต เข้าไปถึง ดำดื่มด่ำเข้าไปนั่งสมาธิได้เก่งเดินจงกรมได้เก่งแล้วก็ขยันขึ้น ไม่โมเมไม่พูดมากไม่ด่าไม่ว่าไม่ทอใคร นี่ก็จะดีขึ้นนิ่งขึ้น จิตพระโสดาสกิทาคาอนาคาก็จะขึ้นในห้าข้อนี้ ถ้าอีกห้าข้อหลังก็คือว่าอยู่ใน ข้อสังโยชน์สิบที่เอามาวัดจิต ให้เรารู้ว่าเรา ได้ธรรมะข้อไหนแล้ว เราก็มาวัด เช่นสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสัพพมากามราคะปฏิฆะรูปราคะนี่ตัวนี้รูปราคะรูปราคะมนะอุทธัจจวิชาห้าข้อนี้วัดจิตว่าเราเป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าละได้ห้าข้อหลังถ้าทำได้ก็เป็นจิตเข้าถึงพระอรหันต์แล้ว ก็มีที่วัดที่ไปที่มา เช่นเราได้ในธรรมข้อธรรมอยู่ใน ภาษาบาลีที่เราไม่รู้จักเราก็ไปหาอ่านตรงที่มันแปลถึงคำ ต่างๆให้เป็นภาษา ของอารมณ์ ว่าอารมณ์เราอยู่ขั้นไหนแล้ว ตามคำภาษาบาลีที่วัดไว้ เราก็ไปวัดจิตกับตรงนั้นแหละ แล้วก็ตัวเราก็สามารถที่จะเห็นโลกทิพย์ที่จะมีจิตอยู่ที่สมานกายจิตออกจากร่างกายได้เราเห็นล่วงหน้าได้เห็นนู่นเห็นนี่ตามนิมิตหรือว่าเราได้ปัญญาญาณสามารถตอบคำถามของคน ทั้งหมดที่เขาถาม ใน ธรรมคำสั่งสอนอบรมพระพุทธเจ้ามาแล้วเราก็ฝึกฝนตาม ข้อธรรมในหนังสือ พระไตรปิฎก หรือเรา สามารถที่จะมี ความเก่งกาจในการบำเพ็ญเพียรที่ตั้งมั่น มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นั่งสมาธิปกติก็ได้หนึ่งวัน หนึ่งคืนหรือหนึ่งชั่วโมงสามชั่วโมงหรือได้สามวันสามคืนไม่ออกมาเลยหรือว่าฉันข้าวปกติก็ฉันศีลห้าก่อนสามมื้อต่อมาก็สองมื้อต่อมาก็มื้อหนึ่งต่อมาก็ไม่ฉันสามวันสองวันเราก็อยู่ได้อย่างเงี้ยก็จะ วัดตัวเองไปเองอัตโนมัติแต่มันไม่มีหรอกบอกว่าคุณได้ชั้นไหนชั้นไหนนะมันก็มีอยู่ในหลักธรรมเท่านั้น ที่จะว่าเราได้ขั้นไหนนะ มีอยู่ใน ที่เราจะไปวัดข้อธรรม แต่ว่าจะไปวัดว่าคุณอยู่ขั้นพระโสดาสั้นชั้นสกิทาคาอนาคาพวกนี้ คุณก็จะไปวัดเอาตาม หัวข้อพระธรรมทั้งหมด ถ้าถือศีลได้ละเอียดคุณก็เป็นจิตผู้มี พระธรรม มากๆเรียกว่าคุณเป็นพระในใจได้เท่านั้น ถ้าว่าคุณไปบวชได้สมมติว่าคุณเป็นโยม ถ้าคุณได้จิตดีจิตงามแล้วคุณก็ยินดีที่จะบวชในพุทธศาสนา นั่นก็แปลว่า คุณได้ข้อธรรมหรือได้ธรรมะสามารถที่จะออกจากชาวโลกออกจากจิตปุถุชนได้ หรือโคตรปุถุชนได้ที่คุณ ไป นับถือผีถือเทพถือพรหมเราก็จะ ไม่ได้สงสัยอะไรแล้ว เราจะไม่สงสัยในการ ที่พระพุทธเจ้า มีพระไตรปิฎกมาให้อ่านมาให้ตอบถามเราก็จะไม่เถียงธรรมะในข้อหนังสือ เราก็จะเห็นตามเราจะไม่เห็นต่าง นี่คือข้อวัด และข้อวัดอื่นๆเราก็เป็นปัจจตังหมด ว่าเราสามารถอดทนได้แค่ไหน เพียรได้มากขั้นไหน ทำตั้งมั่นอยู่ใน ความมีสมาธิเรียกว่า สติความระลึกได้อย่างเงี้ยธรรมะวิจยะความสอดส่องธรรมวิริยะความเพียรปิติความอิ่มใจปัสสัทธิความสงบใจและอารมณ์สมาธิความตั้งใจมั่นอุเบกขาความวางเฉย เฉยอยู่ในอะไรอยู่ในอะไรคุณก็ไปวัด ในธรรมที่จิตเรา เฉยแบบชาวบ้านหรือเฉยแบบผู้ มี อรรถรสในการวางเฉย จริงๆได้จริงๆไม่เอามา ฆ่ามาตีมา เถียงคราวหลัง ไม่มีการไป ตีราคาตัวเองไว้ว่าอาฆาตจองเวร ว่า เป็นคน ว่ายากสอนยากหยาบโลนพวกนี้ จะหนีออกจากใจทันทีพวกคำหยาบพวกคำ ต่างๆที่มันเป็น ประเภทชาวบ้านที่เราเคยด่าเคยว่าเคยนั่นกันมันก็จะหายไปถ้าเราได้มากแต่ถ้าเราเป็นครูบาอาจารย์ในการสอนธรรมในการสอนคนมึนคนด้านคน โสโครกเราก็จะยกสิ่งพวกนี้ออกมาสอนเปรียบเทียบ มันก็เกี่ยวกับจิตอีกถ้าจิตเราไม่ใช่คนเก่งเราก็จะ อยู่ในสูตรที่เป็นคนอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราจิตเป็นคนเก่งแล้วเราจะสอนได้หมดยกเมฆยกอะไรยกอะไรเราก็จะเอามาสอนได้หมด เราไม่มีความสอนกระด้างกระเดื่องออกมาว่าเราต้องโกรธตามคำพูดของเรา ก็เป็นคนละแบบคนละฉบับ แต่ความหมายก็คือถ้าเราไม่เอาสิ่งที่มาสอนพวกนี้ ไม่มาหยาบโลนตามเขาให้มานู่นมานี่ มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งแต่ว่าลูกศิษย์ก็จะอยู่ยากฟังยากเพราะเขาเอาไปไม่ได้มันอยู่กับคนที่ละเอียดเกินไปถ้าอยู่คนธรรมดาที่พูดไปมาเหมือนกันนี่มันก็จะอยู่ง่าย แต่นั่นแหละก็จะไปยากทั้งสองคนทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์ไปยาก มีแค่นี้ อ่า เจริญสุขทุกทุกท่านเทอญ